ก็ขอเจริญพรญาติโยมนะวันนี้ <coughs> ได้มีโอกาสพาญาติโยมมา ดูกุฏิที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน มาวัดท่าซุงตั้งแต่ปี 2511 เป็นกุฏิแรกที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพักอยู่ที่นี่ ก็คือด้านหลังอาตมานี้คือเป็นกุฏิ ที่สมัยแรกหลวงพ่อท่านมาก็คือพักกุฏิที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้โยม สมัยก่อนนั้นที่หลวงพ่อบอกว่าหลังคา สังกะสีก็รั่วข้างฝาก็รั่ว ก็คือกุฏิหลังนี้แหละ ตอนนี้เราได้บูรณะกุฏิของหลวงพ่อไว้ใหม่แล้วโยมถ้าโยมมาวัดท่าซุงโยมก็สามารถ มากราบมาชมแล้วมากราบ ที่กุฏิท่านได้นะ กุฏิท่านข้างในก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ด้วย ปั๊มชักอเล็กซานเดอร์อยู่หลวงพ่อท่านจะทำปั๊มน้ำอยู่ด้านล่าง แล้วข้างหลังนู้นก็จะเป็นสมัยก่อนที่โยมเห็นหอกองข้างบนนั้น สมัยแรกๆจะเป็น ที่เก็บน้ำ สำหรับดูดน้ำขึ้นไปแล้วก็จ่ายน้ำเลี้ยงแถวๆ ให้ใช้แถวๆนี้ ก็คือตอนนี้ หลวงพ่อท่านทำตอนหลังท่านมาทำเป็นหอกองแล้ว ถ้าญาติโยมมาวัดท่าซุง จะมาเยี่ยมชมทางด้านนี้ก็มาได้นะโยมนะก็เข้าตรงข้างศาลาห้าพระองค์ ทางตึกใบสีก็จะมี ตึกกองทุนตึกเสริมสีแล้วก็ตึกอินทาพงศ์ ที่ตึกแรกๆเลยแล้วก็มีตึกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานเป็นหลังแรกที่หลวงพ่อท่านมาวัด ท่าซุงก็ย้อนอดีตไปประมาณ51 52 ปี โยมนึกสภาพถึงตอนนั้นกับตอนนี้ก็เราก็บูรณะ ก็ให้กุฏินี้เป็น ที่ระลึกสำหรับลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านว่าท่านมาใหม่ๆจะเป็นกุฏิเล็กนิดเดียวที่ท่านอยู่เนาะ ถ้าโยมญาติโยมมาวัด ก็มาเที่ยวชมได้ หรือจะมากราบท่านก็ได้นะโยมนะก็ขอโมทนากับญาติโยมทุกคนนะ